สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหนังสือพัฒนาอัจฉริยะ QS หน้า 22 และหน้า 23 ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆครูผาค่ะ
ครูตุ๊กค่ะ
ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ กับวิชาพัฒนาอัจฉริยะ QS ค่ะ
อ่า
อ่ะ เด็กๆเปิดหน้าที่
ยี่สิบสองนะคะ
อ่า 22 เลยค่ะ
อ่าเขาให้ทำอะไรคะครูผา
อ่า เขาบอกว่าอุปกรณ์ของใครอ่าให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ให้สัมพันธ์กับอาชีพค่ะคุณตุ๊กแต่ละอาชีพเขาจะต้องมีอุปกรณ์ทำมาหากินของเขานะคะไม่เหมือนกันค่ะคุณตุ๊กอ่าเด็กๆดูที่ภาพแรกค่ะ
อ่า
ชาวนาค่ะ ชาวนาชาวสวนเนี่ยลักษณะการแต่งตัวนะคะ เป็นชาวนาชาวสวนครูตุ๊กคิดว่าภาพไหนคะ
เอ๊ะภาพนี้ของคุณหมอฟันภาพนี้เป็นช่างถ่ายรูป
อ่า
อันนี้ค่ะเคียวค่ะครูผาเป็นของชาวนาไว้เกี่ยวข้าวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราต้องทำไงคะ
อ่า เมื่อเจอแล้วเราก็วงกลมเลยนะคะ
วง
ให้มันชนกันอ่า
อ่าชาวนาก็จะใช้เคียว แต่สมัยนี้อาจจะใช้รถเกี่ยวเนาะคุณตุ๊กแต่สมัยโบราณนะคะก็จะใช้เคียวเกี่ยวข้าวนะคะอ้าวต่อไปมาดูภาพต่อไปคุณหมอค่ะคุณตุ๊ก
ใช่ค่ะ ใช่ อ๋อคุณหมอง่ายมากเด็กๆ ทุกคนต้องรู้จักค่ะคุณหมอต้องใช้หูฟังค่ะไว้ตรวจคนไข้เมื่อเจอแล้วเราก็วงกลมลงไปเลยนะคะ
อ่าสามภาพเลยอันนี้ อ้าวฟัง อ่าเพราะฉะนั้นไมโครโฟนไม่เกี่ยวเนาะเคียวไม่เกี่ยวเนาะอ่าต่อไปสุดท้ายค่ะ
อ่า ไม่ใช่ค่ะ
คุณตำรวจดับเพลิงค่ะ
อุ้ยนักดับเพลิงเหรอคะ ต้องไว้ฉีดน้ำป้องกันไฟแน่เลยต้องเป็นสายยางตัวนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณตุ๊ก
อ่า เมื่อเจอแล้วเราก็วงกลมลงไปเลยนะคะ
อ่าแค่นี้เองทบทวนอีกครั้งนะคะ
อ่า
ชาวสวนชาวนานะคะ ใช้เคียว คุณหมอใช้หูฟังตรวจนะคะ สุดท้ายคุณตำรวจดับเพลิงใช้สายฉีดน้ำดับเพลิงนะคะอ่าต่อไปมาดูภาพต่อไปข้างล่างค่ะ
อืมใส่ฉีดน้ำนะคะอ่า
ระบายสีภาพอุปกรณ์นะคะ ตามคำตอบด้านบน และสังเกตภาพค่ะเอาข้างบนเราตอบอะไรมั่งคุณตุ๊ก มีเคียว
เรามีเคียวหูฟัง
หูฟังและก็สายดับเพลิงอ่ะคุณตุ๊กลงมือเลยค่ะ
และ สายยางดับเพลิง อ่า เอาแรกแถวแรกก่อนนะคะ เจอเคียวเราก็ระบายเคียวก่อน
ค่ะ
อ่าเคียวมี
สองอันค่ะ
สองอันค่ะคุณหาอ่า อ่า เสร็จแล้ว
อ่าต่อไปค่ะเป็นหูฟังค่ะ
ต่อไป
หูฟัง
หูฟังคุณหมอใช่ไหมคะ อ่า
อ่า ใช้สีสวยๆได้นะคะเด็กๆจะทำสีตามเขาก็ได้
เด็กๆจะ อ่า เด็กๆจะใช้สี
หรือเด็กๆ จะใช้สีที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ ใช่ไหมคะคุณตุ๊กอ่า
ใช่ค่ะแล้วแต่เด็กๆเลย
แล้วแต่แต่แต่ต้องระบายสวยๆหน่อยนะ
ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อ่า อีกอันหนึ่งค่ะ
อันค่ะ ต่อไปค่ะสุดท้ายค่ะคุณตุ๊กสายดับเพลิงค่ะ
อ่า สายดับเพลิงใช่ไหมคะ
ไว้ฉีดน้ำดับเพลิงค่ะ
อ่า
ระบายสวยๆนะ เอาแบบสวยๆแบบคุณตุ๊กเลยนะคะ เอาให้ทั่วๆนะ
ระวังสั่งและบังคับมือตัวเองอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ
อ่ามีสองเส้นค่ะ
อ่าอยู่นี่อีกหนึ่งอันค่ะ
มีสองเส้น สายดับเพลิงมีสองเส้นค่ะ สรุปคืออย่างละสองใช่ไหมคุณตุ๊ก
ใช่ค่ะ
เคียวสอง หูฟังคุณหมอสอง แล้วก็สายดับเพลิงสองค่ะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆทำได้แน่ๆเลย
อ่าเสร็จแล้วแต่สังเกตดีๆครูผา
อ่า ทำไมคะ
จะเป็นรูปอะไรคะเอ๊ะที่เราระบายจะเป็นรูปอะไรนะ
โอ้ดาวค่ะคุณตุ๊ก
ใช่ค่ะ
อาจจะอยู่ในพื้นที่ดาวพอดีนะคะ
ใช่ ค่ะ
เด็กๆทำกันได้ไหมคะคุณครูมั่นใจเด็ก ๆทำได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะไปดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ
อ่าหน้าที่ 23 นะคะ อ่าเขาบอกว่าหมวกของใครคราวนี้เรามาดูซิหมายถึงอะไร เขาบอกว่าเขียนวงกลมล้อมรอบภาพหมวกให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดให้ เขาจะมีอาชีพต่างๆใช่ไหมครูคะเขาให้จับคู่หมวกกับอาชีพนั้นๆอ่ะข้อหนึ่งค่ะตำรวจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หมวกตำรวจ
ค่ะ
ทหาร แต่หมวกทหารหายไปครูผา
อ่าดูนะคะ มีสามใบนี่หมวกเชฟ
อ่า
อันนี้ทหารนี่วิศวกรค่ะ
อ่า
อันนี้แน่นอนค่ะคุณตุ๊ก
ครูผา อ่าพอเจอแล้วทำยังไงคะ
วงกลมเลยค่ะหมวกทหารดูจากสีนะคะ
อ่าหมวกทหารสีเขียวอ่า
ก็จะเข้ากับชุดเขาเลย
ใช่ต่อไปข้อสองเชฟค่ะหมวกเชฟเป็นแบบหยักๆนะ
เชฟ ใช่ค่ะ
ต่อไปนี่พยาบาล หมวกพยาบาลหายไปครูผาลองหาซิหมวกพยาบาลอยู่ไหนนะ
อ่าพยาบาลชุดสีอะไรคะคุณตุ๊ก
สีขาวค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายมากเลย
อ่า
นี่ชาวนาตำรวจพยาบาลค่ะเหมือนของเชฟแต่คนละทรงแค่นั้นเอง
อ่า เห็นไหมคะสีขาวเหมือนกันอ่ามาดูข้อสุดท้าย
ใช่ค่ะ
อันนี้วิศวกรหมวกแบบสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปชาวนาหมวกชาวนาหายไป
อ่าเป็นยังไงอ่าหมวกชาวนานะคะนี่วิศวกรเขามีแล้วใช่ไหมคะหมวกแหละอ้าวหมวกชาวนาค่ะเขาเรียกว่างอบค่ะคุณตุ๊ก
อื ม ใช่ค่ะ อ๋อ งอบใช่ไหมคะ
อ่าเขาเรียกเขาจะมีชื่อเรียกของเขาคืองอบค่ะ
อ่าเด็กๆต้องสังเกตได้เพราะว่าเด็กรู้แล้ว
วงเลย
อันนี้คือหมวกทหาร
หมวกทหาร
หมวกเชฟ
อ่าหมวกเชฟ
อ่าที่เหลือคือหมวกชาวนาเห็นไหมคะ
อ่างอบค่ะ
บอกแล้วว่าเล่มนี้คือการสังเกตใช่ไหมคะครูผาอ่า
ใช่ค่ะเราฝึกการสังเกตนะคะจำแนกเปรียบเทียบและแก้ปัญหานะคะ
อ่า
เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้แล้วทำไงคะ
ถ่ายรูปส่งให้ครูตู้และครูผาดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ครูผากับครูตุ๊กขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปสอนอะไรบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ